ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพคะ ลำดับต่อไปนี้ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่พิธีมอบถ้วยพระราชทาน รายการแข่งขันกีฬาลอนโบชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ครั้งที่ สิบหก ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ขอเชิญ นางรุ่งทิวาโรจน์โพทอง เลขาธิการสมาคมกีฬาลอนโบแห่งประเทศไทย และรองคณะกรรมการฝ่ายพิธีการกล่าวรายงานผลการแข่งขันค่ะ
เรียน ประธานคณะกรรมการอำนวยการจัดการแข่งขัน นางภัสสรไบอัน นายกสมาคมกีฬาลอนโบว์แห่งประเทศไทย ประธานในพิธี ตามที่สมาคมกีฬาลอนโบว์แห่งประเทศไทย ได้จัดให้มีการแข่งขัน กีฬาลอนโบว์ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ครั้งที่ สิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สนามลอนโบว์ พาราไดซ์โบว์คลับ พัทยา จังหวัดชลบุรี ระหว่างวันที่ สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยได้แบ่งการแข่งขันออกเป็น สาม ประเภท ได้แก่ ประเภทบุคคลชายทั่วไป ประเภทบุคคลหญิงทั่วไป และประเภทคู่ผสม รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี และได้กำหนดเงินรางวัลในแต่ละประเภท ประเภทละ สาม รางวัล โดยผู้ชนะเลิศในประเภทบุคคลชายและประเภทบุคคลหญิง รุ่นทั่วไป นอกจากจะได้รับเงินรางวัลตามที่กำหนดแล้ว ยังจะได้รับถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีอีกด้วย บัดนี้การแข่งขันได้เสร็จสิ้นลงแล้ว ดิฉันขอเชิญคุณชาญณัฐ วิริยาวาทิน กรรมการผู้จัดการบริษัทเมกะลีเจนด์จำกัด ได้กรุณาให้เกียรติ มอบถ้วยรางวัลและเงินรางวัลให้แก่ผู้ชนะการแข่งขัน ประเภทคู่ผสม เยาวชน รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีตามลำดับดังนี้ ประเภทคู่ผสมเยาวชนรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี ได้รับถ้วยรางวัลจากสมาคมกีฬาลอนโบว์แห่งประเทศไทย พร้อมเงินรางวัล สองพัน บาท ทีมที่ชนะได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง มีสองรางวัล ได้แก่ นายนพรัตน์พรหมที และนางสาวพัชริยะประภาสมใจ จากชมรมลอนโบว์จังหวัดปราจีนบุรี
เข้าไปเลยที่ลูก ไป แล้วเดี๋ยวเดินกลับมาหาลุงนะ
และ นายธีรพัฒน์โพผล
ช่วย
นางสาวพรชนันท์พงศักดิ์ ชมรมลอนโบว์ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตชลบุรี
มอบเงิน เข้าไปเลยที่ลูกอย่างที่แล้วเดินไปเลยตรงไปเลย ไปเลย มาหาลุงนี่ ไปยืนตรงธงลอนโบหันหน้าถือถ้วยออก หน้าตรง นั่นแหละอ่าถือถือ
รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ได้รับถ้วยรางวัลจากสมาคมกีฬาลอนโบว์แห่งประเทศไทย พร้อมเงินรางวัลจำนวน สามพัน บาท ได้แก่ นายกสิดิษฐ์กองคำและนางสาว จันนภามั่นใจ จากชมรมลอนโบว์สระบุรี
มันได้สองถ้วยนะได้คนละถ้วย ถ้วยเออ รับ
และ รางวัลชนะเลิศ ได้รับถ้วยรางวัลจากสมาคมกีฬาลอนโบว์แห่งประเทศไทย
นี่
พร้อมเงินรางวัล ห้าพัน บาท ได้แก่ นายจิรพัฒน์ชนวิถี และนางสาวจิรพัฒน์ดุมสูงเนิน
เอาถ้วยมาให้น้อง
จากชมรมลอนโบว์กาญจนบุรี
เอาถ้วยมาให้น้อง มอบเงิน ไม่เป็นไรให้ถือไปก่อนไม่ต้องถือ
ลำดับต่อไป ขอเชิญประธานคณะกรรมการอำนวยการจัดการแข่งขัน นางภัสสร บายอั้น นายกสมาคมกีฬาลอนโบว์แห่งประเทศไทย ได้กรุณาให้เกียรติมอบถ้วยและเงินรางวัลให้แก่ผู้ชนะการแข่งขันประเภทบุคคลหญิงรุ่นทั่วไป และประเภทบุคคลชายรุ่นทั่วไปตามลำดับดังนี้ ประเภทบุคคลหญิงรุ่นทั่วไป ได้รับรางวัลจากสมาคม กีฬาลอนโบว์แห่งประเทศไทย พร้อมเงินรางวัล สองพัน บาท รองชนะเลิศอันดับสองมีสอง
ส่งถ้วยใหญ่
ถ้วยรางวัลนะคะ ได้แก่ พันจ่าเอกหญิงทัดดาวพันเดช
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
จากชมรมลอนโบโคโค่
นัดกันไว้เอาวางไป ไม่ใช่ต้องหยิบให้พูดรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองก่อนสิ เออ รองชนะเลิศอันดับสอง
ไปถ้วยรางวัลสมาคม
บอกรู้รู้รู้ ถูกแล้วเจ้าหน้าที่เขาทำถูกแล้วอ่ะ
รองชนะเลิศอันดับสองอีกหนึ่งรางวัลนะคะ นางสาวดิชนันวงลอย จากชมรมลอนโบมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตศรีสะเกษนะคะ ได้รับถ้วยรางวัลสมาคมพร้อมเงินรางวัล สองพัน บาทนะคะ
ดาว
ต่อไป รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ได้แก่ นางสาวขวัญลักษณ์ เลิศหงิมภูกนกนะคะ ได้รับถ้วยรางวัลจากสมาคมลอนโบแห่งประเทศไทย พร้อมเงินรางวัล สามพัน บาทนะคะ จากชมรมลอนโบจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
นี่ลูก
ชนะเลิศ ได้รับถ้วยรางวัลพระราชทาน กรม สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมาร สยามบรมราชกุมารี พร้อมเงินรางวัล ห้าพัน บาท ได้แก่ นางสาวสิริรัตน์ปลอดภัย จากชมรมลอนโบรักระยองค่ะ ลำดับต่อไปจะเป็นการมอบรางวัลให้กับ ประเภทบุคคลชายรุ่นทั่วไปนะคะ รางวัลรองชนะเลิศมีสองรางวัลเช่นกันนะคะ จะได้รับถ้วยพระราชได้รับถ้วยรางวัลจากสมาคมกีฬาลอนโบว์แห่งประเทศไทยพร้อมเงินรางวัล สองพัน บาทนะคะ ทีมชนะเลิศ รองชนะเลิศอันดับสองทีมที่ทีมแรกเลยนะคะจะเป็นจ่าสิบตรีทศพรวรธรรมาทิพย์จากชมรมลอนโบโคโค่ค่ะ และจ่าสิบเอกอนุรักษ์ลดมณีจากชมรมลอนโบเปเปอร์ห้าสามค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ได้รับถ้วยรางวัลจากสมาคมกีฬาลอนโบแห่งประเทศไทยพร้อมเงินรางวัล สามพัน บาทนะคะได้แก่ นายสลาวุธวงจันทร์ วงจันทร์สารนะคะจากโรงเรียนมวกเหล็กวิทยาค่ะ รางวัลชนะเลิศ จะได้รับถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพร้อมเงินรางวัล ห้าพัน บาทได้แก่ จ่าสิบเอกนเรศเอี้ยงเถื่อนจากชมรมราชกีฬาสโมสรแผนกลอนโบ ในโอกาสนี้ขอเชิญท่านประธาน คณะกรรมการอำนวยการจัดการแข่งขันได้กรุณากล่าวปิดการแข่งขันต่อไป
ค่ะ สวัสดี นักกีฬาทุกท่านนะคะ แขกผู้มีเกียรติ เจ้าหน้าที่ กรรมการจัดการแข่งขัน เจ้าหน้าที่ของสมาคมกีฬาลอนโบแห่งประเทศไทย วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะว่า marker umpire เจ้าหน้าที่ต่างๆที่ดูแลเรื่องสนาม ทุกท่านที่ได้ช่วยให้การแข่งขันครั้งนี้สำเร็จผ่านไปด้วยดี ซึ่งมันเป็นอะไรที่ลำบากมากนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนักกีฬาทุกท่านที่ฝ่าฟัน แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่าน ที่ทำความฝันของตัวเองสำเร็จ ยินดีกับน้องใหม่ แชมป์ใหม่ ทุกอย่างเปลี่ยนใหม่นะคะแต่ก็ยังมีรุ่นพี่ๆที่ว่ายังรักษา ความมาตรฐาน ของการเป็นนักกีฬาทีมชาติไว้ได้ ก็ขอแสดงความยินดีกับหน่วยงานและก็สโมสรสมาชิกที่ได้รับรางวัลทุกท่านสำหรับนักกีฬาจากสโมสรสมาชิกใดชมรมใดจังหวัดใดที่ยังไม่ประสบผลสำเร็จขอให้นำผลงาน ความรู้ที่ได้เห็นในการแข่งขันชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยในครั้งนี้ไปปรับปรุงเพื่อไปต่อยอดให้กับทุกท่านเพื่อจะได้มีความภาคภูมิใจเหมือนอย่างคนที่เขาชนะเลิศในวันนี้นะคะก็ วันนี้ดิฉัน มีความปลาบปลื้มและยินดีมาก หวังว่าทุกคนจะร่วมงานกับสมาคม สนับสนุนสมาคมกีฬาลอนโบแห่งประเทศไทยให้กีฬาลอนโบของเราก้าวต่อไปเป็นที่รู้จักทั้งในประเทศและต่างประเทศสมาคมยินดีเอ่อยินสมาคมกีฬาลอนโบแห่งประเทศไทยยินดีต้อนรับทุกท่าน และทุกอย่างที่ท่านร้องขอมาสมาคมยินดีให้การสนับสนุนนะคะอ่าก็ พยายามเต็มที่ค่ะที่ว่าจะให้พวกเรา ที่รักกีฬานี้เข้าใจว่า อยากทำผลงานให้กับตัวเองครอบครัวและประเทศชาติและก็หน่วยงาน วันนี้ได้เวลาที่เป็นมงคลฤกษ์แล้วดิฉันขอปิดการแข่งขันลอนโบชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่สิบหก ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีณบัดนี้ค่ะ
ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะก็ขอเชิญนักกีฬาและคณะกรรมการ ผู้ตัดสินและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่อยู่ในบริเวณนี้นะคะร่วมกันถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะคะหน้าประรำพิธีได้เลยค่ะเรียนเชิญค่ะ
ครับเชิญเลยครับทั้งหมดเลยครับทั้งหมดเลยผู้ที่มีส่วนร่วม ขึ้นไปบนประรำพิธีเลยครับได้เลยครับ เลยครับใครอยากจะถ่ายรูปเป็นที่ระลึกขึ้นไปเลยไม่ต้องเกรงใจมาดูฝีมือฝีมือในปีนี้ครับทุกท่านเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยเชิญเลย ขอใกล้แชมป์หน่อยเว้ย มาใครจะถ่ายรูปมาลูกเด็กๆมาครับ มาเลยมาเลยมาเลยไม่ต้องอาย บอกต้องย่านอีหยังเด้อ มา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  สำเร็จเลย โอเคครับยิ้มแป๊บสี่ ถ่ายไปเรื่อยๆมีอีกไหมครับใครจะเข้ามาถ่ายได้นะครับตอนนี้ ผมนับหนึ่งถึงสิบนะจะเลิกแถวแล้วนะต่อไปให้ถ่ายกันเองนะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับปีหน้าเจอกันใหม่ครับขอให้ท่านเดินทางกลับด้วยความปลอดภัย สำหรับผู้ที่ยังพลาดหวังในครั้งนี้ไปฝึกฝนฝีมือตนต่อไป ปีหน้าฟ้าใหม่คงจะได้เจอกันอีก ตอนนี้เวทีเป็นของท่านแล้วครับ เชิญเลยครับ